โรงเรียนวิถีใหม่ตามสไตล์ New Normal เป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยอยากให้คุณนั้นมาลองโควิด สิบเก้า มีมาตรการทุกขั้นตอนเริ่มจากวัดอุณหภูมิสวมแมสและคัดกรองเว้นระยะห่างกันสักนิดแล้วชีวิตจะปลอดภัยเรื่องเล็กๆใกล้ตัวอยากให้คุณนั้นใส่ใจเราบอกกันดีๆด้วยความห่วงใยล้างมือให้สะอาดแล้วรีบเข้าเรียนเร็วไวห้องเรียนของเราสะอาดปลอดภัยน่าเรียนสะอาดทุกจุดตั้งแต่ในห้องถึงระเบียงทุกที่ปลอดภัยรวมถึงทุกห้องข้างเคียงอ้าวโย่ ไปกันทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูโรงเรียน สนามเด็กเล่นเล่นกันสนุกสนานเชียวละ พร้อมกันหรือยังล่ะงั้นก็ไปกันเลย เครื่องเล่นทุกชิ้นปลอดภัยได้มาตรฐานสนามกีฬามีความปลอดภัยทุกสนามถ้าเราใส่ใจความปลอดภัยจะอยู่อีกนานโรงเรียนปลอดภัยได้มาตรฐาน เอ็ม โอ อี Safety Center ถ้าไม่ปลอดภัยแจ้งเหตุผ่านแอปได้เด้อแจ้งเหตุง่ายๆทุกคนไม่ต้องรอเก้อถ้าไม่ปลอดภัยโรงเรียนพร้อมแก้ไขเสมอโรงเรียนของเรามีความร่มรื่นทุกจุดมองดูรอบๆสวยงามไม่มีสะดุดอาคารสถานที่ก็สะอาดสุดๆพวกเรานักเรียนก็ขยันไม่เคยหยุดโรงเรียนของเราไม่เอาความรุนแรงร่างกายจิตใจและการกลั่นแกล้งทั้งปัญหาทางเพศรวมไปถึงความรุนแรงและปัญหาการบูลลี่พวกเราไม่เอารวมไปถึงความเหลื่อมล้ำโรงเรียนเราไม่มีพวกเราเท่าเทียมเป็นมานานหลายปีต้องขอบคุณคุณครูสอนให้เราเป็นคนดีพวกเราตั้งใจเรียนและพวกเรารักที่นี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณมีพัสดุตกค้าง
เด็กไทยสมัยนี้ต้องรู้เท่าทันสื่อนั่งเล่นอยู่เฉยๆแล้วเหลือบมองไปที่มือถือแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาคงคิดว่าผมเป็นเด็กซื่อผมจึงรีบวางสายแล้วลบเบอร์ออกจากมือถือ พูดถึงเรื่องการใช้โซเชียลอย่างปลอดภัยอาจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คุณต้องใส่ใจนะอย่ามัวเสพข่าวเหนือความจริงมากเกินไปล่ะ สติความนึกคิดพวกเราต้องมีกันไว้กันดูไลฟ์สดควรคัดกรองให้ดีระวังคำพูดที่จะแจกของฟรีของฟรีที่ได้คุณอาจจะต้องติดหนี้เดือดร้อนพ่อแม่เราควรดูให้ดีๆเรื่องการพนันเราต้องรีบหนีไกลห่างเว็บพนันออนไลน์มีมากมายหลายอย่างต้องดูให้ดีจะได้ไม่ตกเป็นเบี้ยล่างจงรู้เท่าทันเราจะได้ไม่แบบอย่างสุดท้ายความปลอดภัยอยากให้คุณนั้นใส่ใจเราจะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบของเด็กไทยเราจะเป็นเด็กดีตามที่พ่อแม่นั้นฝันใฝ่รวมกันเป็นคุณภาพเยาวชนประเทศไทย Yo. Yo.